สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้นะคะแอนอยู่กันที่สาขาที่สามนะสาขาเปิดใหม่สุวินทวงศ์สี่สิบหกค่ะ พี่ๆขาเนี่ยวันนี้มีรถเนี่ยค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้สีขาวสวยๆเลยค่ะเนี่ยคันนี้ราคาตั้งขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เนี่ยใครหารถเนี่ยที่เครื่องยนต์แน่นๆหนึบๆนะคะสมรรถสมรรถนะดีเยี่ยมเลยสำหรับคันนี้นะคะและที่สำคัญประหยัดสุดๆนะคะแล้วก็เครื่องเนี่ยอึดถึกทนนะคะเข้าศูนย์ได้เข้าอู่นอกได้ได้หมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครชอบถูกใจนะคะก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันค่ะ คันนี้ได้สีขาวนะคะสวยๆเลยไฟหน้าโฉมนิวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยโคมไฟเลี้ยวไฟ แอล อี ดี มีมาครบเลยค่ะนะโลโก้ด้านหน้าสีโครเมียมเนี่ยกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆเลยค่ะนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะคันนี้นะแล้วก็ยางเนี่ยได้เป็นยางเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ดูใกล้ๆยางดันลอปนะคะนี่ ยางดันลอปนั่นเองนะคะยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยพี่ๆขาเนี่ยบอกเลยว่า ดอกยางเนี่ยสวยครบเลยคันนี้ นะด้านข้าง หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะสวยงามด้านมือเปิดนะคะเป็นสีโครเมียม luxury สุดๆเลยนะคะเดี๋ยวดูด้านใน ด้านในนะคะเบาะหนังด้านในได้เป็นสีดำแล้วเนื่องจากว่าเป็นปี ยี่สิบ นะเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยๆเลยค่ะนะคะเบาะตึงเปี้ยเลยสำหรับคันนี้ปีกเบาะบอกเลยไม่มียับมีย่นนะปี สองพันยี่สิบ เบาะหนังแล้วนะคะสีดำด้วยนะถ้าปี สิบเก้า ปลายปีได้เป็นเบาะ two-tone นะคะใครชอบสไตล์ดุๆแบบนี้มาจัดได้เลย ตัวน็อตต่างๆก็สวยเดิม แผงประตูลำโพงด้านล่างวางแก้ว นะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้า ซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิม ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตก ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยค่ะ ตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ น็อตเดิมน็อตแท้โรงงานนะคะ นี่แผ่นเพจจดตรงปีตรงรุ่นเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะไม่มีลากจด รถหน่วยงานปลดประจำการด้วยเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะคะ ประวัติศูนย์ครบเลยด้านหลังเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะ นะคะสวยๆเลย ใครชอบถูกใจคันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้ นะด้านหลังแอร์แยกมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวน็อตเดิมเข้าประวัติอ่าเข้าศูนย์เช็คประวัติได้เลยพี่ๆจ๋า นะคะเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกลับสีกอไม้เรายินดีรับซื้อคืนให้พี่ๆเต็มจำนวน นะด้านหลังล็อกเด็กมีมาให้ครบเรียบร้อยประตูเปิดได้กว้างๆ สีขาวสวยๆรอบคันเลยนะคะ ด้านท้ายดีไซน์ไฟนะคะสวยงามโคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลายมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะบอกเลยออปชั่นเนี่ยจัดมาให้ล้นๆแล้วพี่ๆจ๋าไฟทับทิมใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงห้องสัมภาระกว้างๆและสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างต่างๆนะคะบอกเลยขับดีมากๆพี่ๆขาเพิ่งขับไปเพิ่งไปรับมาจากบางนานะคะบอกเลยว่าการอัตราเร่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเร่งแซงนะคะหรือทางตรงนะบอกเลยขับดีมากนะคะปกติไม่ค่อยขับทางไกลนะคะแต่พอได้ขับทางไกลเนี่ยรู้สึกเลยว่าชอบ เนี่ยชอบเลย ตัวน็อตเดิม นะน็อตสวยแท้เดิมเลย คันนี้ ด้านหลังตัวน็อตเดิมสวยๆเลยนะคะล็อกเด็กต่างๆมีมาให้ครบคันกุญแจได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry มาพร้อมที่ด้านมือจับแบบสีโครเมียมด้านข้างเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้นะคะด้านในสวยครบเป๊ะเลยพี่ๆขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะคะหรือประตูนะโตโยต้าทุกบานนะคะตัวน็อตต่างๆสวยเดิมสำหรับคันนี้คอนโซลกว้างๆนะคันนี้อาจจะเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะแต่บอกเลยว่า Toyota Altis นะคะใช้งานได้เป็นล้านกิโลเลยพี่ๆจ๋าเบาะหนังตึงๆ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับคันนี้นะคะปีกเบาะไม่มียับมีย่นสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะอ่ะ นะด้านข้างสวยครบไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆนะคะสวยขนาดนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้าศูนย์เป๊ะพี่ๆสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะโคมไฟเนี่ยนะไม่มีลายไม่มีแตกเลยได้ทะเบียนนี้ไปเลยค่ะใครหารถสเปคนี้อยู่นะคะแจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะเดี๋ยวย้ำกันอีกหนึ่งรอบสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ เบาะดำเบาะหนังด้วยนะคันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะชอบถูกใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ